สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะครับผม AbyssFlower เอง วันนี้จะมารีวิวตัวละครอย่าง Sakura ซึ่งเป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Fate นั่นเอง โดยตัวละครนี้หาได้จากบอสอีเวนต์ใหม่โอกาส drop อยู่ที่ 2%คนอื่นเขาได้กันตั้งแต่วันแรก กูฟาร์มมา 2 วันเต็มๆ กว่าแม่งจะออก ไอ้เหี้ยโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โดยตัวละครนี้ค่าวางจะอยู่ที่ 2,700 วางได้ 3 ตัว ตอนวางก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแบบมาสวยใช้ได้เลย ในอนิเมะก็คือผมชอบมากตัวละครนี้ ส่วนของแอนิเมชันการโจมตีก็ประมาณนี้ ก็จะเป็นเหมือนเส้นดำๆมาสักอย่างหนึ่ง ซึ่งในเรื่องมันก็อย่างนี้แหละ แต่ตัวละครนี้จะมีอะไรแปลกๆอยู่ก็คือถ้าจะเป็น unknown unknown ไม่รู้ มันไม่รู้ เกมไม่รู้ กูไม่รู้ คนดูไม่รู้ ไม่มีใครรู้ แล้วก็ตัวละครนี้นั้นจะไม่มีท่าโจมตีอื่นเลย อ่ะเราลองอัพเต็มดู ไม่เปลี่ยน ก็ยังท่าเดิม ไม่มีท่าอื่นเลย ส่วนมาอัพเต็มก็ใช้เงินทั้งหมด 82,300 ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะขนาดนั้นเทียบกับตัว damage สมัยนี้ที่แพงที่ผ่ายเลย เอามา เราจะมาอธิบาย skill สุดงงของ Sakura กันเลยดีกว่า โดย passive แรกจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน passive ที่ 1 ก็คือ unit นี้จะตีเป็น passive เท่านั้น 2 ศัตรูที่อยู่ในระยะจะได้รับความเสียหาย 60% ของพลังโจมตีของน้อง Sakura และจะโจมตีโดยไม่สนโล่ ก็คือตีทะลุโล่ไปเลย มาลองดูกันว่าทะลุโล่จริงหรือเปล่า นะเห็นปะก็คือตายห่าเลยว่าแต่ไหนเส้นกูวะเส้นมีกรอบกูหายไปแล้ว เออช่างแม่งแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อกี้นี้ตีเข้า 3,200 ซึ่ง damage น้องอยู่ 5,000 ก็คือ 60% ของ damage นั่นแหละ ในส่วนที่ 3 ของ passive ก็คือระยะการโจมตีของน้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 0.5% ต่อศัตรูที่อยู่ในระยะสูงสุดได้ 40%ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ศัตรูเข้ามาในระยะน้องก็จะมีการเพิ่มระยะตัวเองด้วย ก็นั่นแหละถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะก็คือไประยะการโจมตีน้องก็จะมากขึ้น ต่อไป passive ที่ 2 ของน้องก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนอีกเช่นเคยส่วนแรกคือจะลด speed ของน้อง 0.2%ทุกครั้งที่น้องโจมตีใส่ศัตรู ส่วนที่ 2 คือตัว buff นี้จะถูก reset ถ้าหากว่าตัวน้องหรือว่า unit ที่ติด corrupt ไม่ได้ทำการโจมตีเป็นเวลา 10 วิ ซึ่งติด corrupt คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูใน passive ต่อไป ตัว passive ที่ 3 ก็คือน้องจะได้รับ buff All the World Evil ซึ่งก็คือ ulti ตัวเองนั่นแหละ แล้วก็ใน unit ที่ติด buff corrupt จะเพิ่ม damage อีก 20% corrupt คืออะไร ขออธิบาย ulti ของน้องก่อนจะได้เข้าใจกันว่า corrupt คืออะไร ตัว ulti ของน้องจะทำให้ unit ติดสถานะ corrupt และลด life stock ลง 1 life stock ก็คือเลือดข้างบนเรานั่นแหละที่มันเป็น3 3อ่ะก็คือถ้าเราสมมติว่าเราทำให้ unit เราติดสถานะ corrupt มันก็จะลดลง ต่อไปส่วนที่ 3 unit ที่ติดสถานะ corrupted จะใช้ค่า speed ของ unit นี้ในการโจมตี ซึ่งคือมันเฉลี่ยค่า speed กันทั้งหมด จบคาบทฤษฎีแล้วเรามาปฏิบัติกันดีกว่า โดยวิธีที่ Sakura จะ ulti เพื่อ buff unit ก็คือเรากด ulti ก่อนใช่ไหมจากนั้นเราเลือก unit ที่เราจะ buff อย่างอันนี้ตอนนี้ก็คือจะ buff โกโจ แล้วกดชีวิตโกโจ มันก็จะมี buff ติดขึ้นมา ซึ่งเราจะสามารถ corrupt ได้สูงสุดแค่ 2 ตัวต่อ 1 ตา เพราะว่า life stock เรานั้นมี 3 ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเรา corrupt ไปแล้ว2อะสต็อกเราก็จะเหลือแค่ 1 ซึ่งมันจะไม่สามารถลดได้มากกว่านี้ แปลว่าเราสามารถ buff ได้แค่2 unit ต่อ 1 ตา หลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้ว speed จะถูกเฉลี่ยกัน 3 ตัว ซึ่ง speed ทั้งหมดก็จะมาตกอยู่ที่ Sakura อย่างตอนนี้ Sakura speed อยู่ที่ 6.3 แต่เรารู้อยู่แล้วว่า Sakura จะตีทุกๆวิอยู่แล้ว 6.3 เนี้ยจะกลายไปเป็น speed ของตัวละครที่เลือก buff ไว้ ก็คือโกโจตัวนี้จะตี 6.3 วิเซเบอร์ตัวนี้ก็จะตี 6.3 วิเหมือนกัน ปกติโกโจจะตี 10 วิใช่ไหมตอนอัพเต็ม อ่ะเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้ตีเป็นไง น่ะเห็นปะว่ามันจะขึ้นไวขึ้น แล้วก็จะ buff damage อีก 20% ให้กับ unit ที่ติด corrupt ด้วย โดยรวมก็จะประมาณนี้ ถ้าขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชม